และท่านได้กล่าวว่าวะมาอารอกะอิลลามุบตะดีอันฉันเนี่ยมั่นใจซะเหลือเกินว่าท่านนั้นเป็นคนที่อุตริกรรมฟะอามารบิฮิอัยยะครุจและท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัสท่านได้สั่งลูกศิษย์ลูกหาให้คนนี้เนี่ยออกไปอยู่ในหนังสือของท่านอิหม่ามอัลบัยฮากีหนังสืออัสมาวัสซิฟาตหน้าที่สามร้อยห้าเล่มที่สองมีสายรายงานมากมายมีรายงานจากท่านซุฟยานบินอุยัยนะท่านได้เสียชีวิตในปีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดฮิจเราะห์ศักราชได้กล่าวว่าอันอิสติวะมินฮุมะลูมการสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ถูกรู้กันในด้านหลักภาษาวัลไกฟุมินฮูไกรุมะกูลแต่คำว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์การสถิตของอัลลอฮ์อย่างไรนั้นไม่มีใครรู้วัสซุอาลูอันฮาซาบิดะฮ์การไปตั้งสมมติฐานการไปตั้งคำถามว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์อย่างไรนั้นถือเป็นการอุตริกรรมอย่างหนึ่งวันอีมานุบิฮิวาจิบการอีมานต่อคุณลักษณะเหล่านั้นถือเป็นสิ่งที่จำเป็น